ที่นอนใครเก่าเป็นคราบฝังแน่นบ้างคะ เราเอาตัวช่วยมาให้แล้ว น้องราคาเบามาก บอกเลยแต่ว่าน้องสามารถทำให้ที่นอนเก่าๆกลับมา ดูใหม่ขึ้นอีกครั้ง จริงอย่างที่เราว่าหรือเปล่า ตามมาดูกันให้จบคลิปนะคะ วิธีการใช้น้องก็ง่ายๆ แค่เขย่าเขย่าฉีดลงตรงที่มีคราบเปื้อนฝังแน่น หรือบริเวณที่เราต้องการขจัดคราบทิ้งไว้สักครู่ แล้วใช้แปรงตรงฝาที่ติดมากับขวดขัดได้เลยจ้า หรือจะใช้แปรงอื่นๆก็ได้แล้วแต่ หรือไม่ก็แค่ใช้ผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดแค่นั้นเอง ถ้าเป็นคราบที่ไม่ได้ฝังแน่นมากนะ แต่ของเราอะต้องใช้ขัดแล้วก็ฉีดถึงสองรอบกว่าจะออกหมด เพราะว่าค่าฝังแน่นมานานเหลือเกินแล้วจ้า
คือ
แทบจะต้องซักแต่จะให้ยกไปซักมันก็ไม่ไหวใช่ไหม เพราะฉะนั้นน้องโฟมตัวนี้ช่วยเราได้มากแถมน้องกลิ่นยังไม่ฉุน แต่ให้กลิ่นหอมอ่อนๆ สูดดมและดูสะอาดสดชื่นขึ้นมาเลย บอกลาที่นอนเก่าๆอับๆริ้วรอยเครอะแบบนี้ ด้วยน้องโฟมขจัดคราบเลยจ้า ถูกใจก็กดสั่งได้ในตะกร้าใต้คลิปนะคะ เอามาลงไว้ให้แล้ว สะอาดจริงจ้า เกินราคามากๆ ไม่คิดว่าน้องจะทำได้ ที่นอนเน่าๆของเรากลับมาดูสะอาดเอี่ยมอ่องอีกครั้งเลย ทีนี้จะมีอีกสักกี่คราบก็ไม่กลัวแล้ว เพราะว่ามีน้องคนนี้ติดบ้านไว้นั่นเอง คราบมาเมื่อไหร่ก็เจอกัน ฟันธงจากการใช้เองว่าขจัดคราบได้จริงเลยจ้า